สวัสดีครับ
โอ้
ไม่น้องนัว
อ๋อ สวัสดีค่ะอ๋อค่ะ เชิญค่ะ
อ่ะซาเตอร์
Ich,
ให้ตึกก่อน
ich heiße Jürgen Lauer, bin fünfundfünfzig Jahre alt und ich habe mit Gilek gefightet. Ich sage mit meiner Frau, bitte kaufe mir einen Hamburger. Heiße, so, so. Meine Frau sagt, okay. Meine Frau kaufen aber nicht richtig. Sie kaufen heiße so. Ich start Gilek Fighting mit meiner Frau und mit meinem Sohn, weil sie kaufen nicht richtig. Dann aber ich denke, nee, ich fighting mit Gilek. Nein. Warum fighting mit Frau und Eva? Kann essen, kann Hamburger essen, auch wenn nicht so gut schmeckt, wenn nicht so gern. Ich bin satt, ich habe keinen Hunger mehr und ich nicht ärgert meine Frau. Für was? Ich fighting Gilek.
ที่เรียกโทษ
Gilek ist tot, Gilek hat gewonnen.
ว่าเกี่ยวนะ
Gilek hat ge- ich habe gewonnen. Gilek ist tot. Ich nicht mehr fighting. Ich gut, ich glücklich, ich zufrieden, ich satt, ich keinen Hunger mehr. Alles ist gut.
ดูปอเปียะเอ็นคัดคัดชวายอุ่นอะไร
So.
เอาซาเกดูลังซาม
Ja.
เอ่อเอฟเซนไอพิเชียนชวาย
Ja, ich esse nur.
เป็นเกม
Ich probiere immer ein bisschen weniger Schwein, äh, Schwein zu essen, esse mehr Gemüse und ich fühle mich ganz gut. Ich probiere abzunehmen. Mein Bluthochdruck ist besser. Mir geht's allgemein vom Körper her sehr gut. Ich kann mich besser bewegen.
โอเค
Also
สาธุไม่ใช่
Sato.
ค่ะ เอ่อเราเริ่มเอ่อห้องเรียนของเราอินเตอร์ขึ้นนะคะเอ่อล่ามช่วยแปลด้วยค่ะ <laughs> ขอล่ามแปลด้วยค่ะ
กราบพระว่าท่านอาจารย์มาเขียน
เพื่อความปลอดภัยค่ะเชิญค่ะ
ก็ เอ่อพอดีไปที่นครสวรรค์นะคะ
ค่ะ ขอโอกาสค่ะ
เชิญค่ะ
เอ่อถ้าคุณรบกวนให้ให้อยู่คนละหน้าหน้าจอได้ไหมคะเพราะไม่งั้นจะนำไปออกอากาศไม่ได้อะค่ะ
อ๋อค่ะได้ได้ได้ค่ะ อันนี้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เอ่อขออนุญาตเอ่อแปลเลยค่ะเพราะว่าเอ่อไปเราไปที่เอ่อพอดีไปเอ่อเรื่องวีซ่าเสร็จแล้วก็ต่อไปที่นครสวรรค์นะคะพอดีแกบอกให้ซื้อแฮมเบอร์เกอร์ ทีนี้ไอแฮมเบอร์เกอร์ที่แกจะกินอ่ะคือเราไปบอกชื่อคนที่เขาเอ่อขายผิดอะค่ะคือเราบอกอีกชื่อหนึ่งแกแกจะกินอีกอันนึงทีนี้เราไปบอกอีกอันนึงทีนี้แกก็เลยมีความรู้สึกแกเห็นกิเลสตัวเองว่าแกโกรธที่ว่าเออทำไมเธอไม่สั่งไอ้สิ่งที่ฉันบอกอะไรเงี้ยเธอไปสั่งผิดอะไรเงี้ยเรากับลูกชายก็ฟังคือฟังไม่ไม่ไม่ได้ เอ่อแน่ใจอะค่ะเราก็เลยไปสั่งผิดให้แกแล้วแกก็มีกิเลสว่าเออรู้สึกโกรธเราอะค่ะแกก็บอกว่าเออแกก็สวนกับกิเลสว่าเออฉันทำไมต้องไปโกรธเอ่อ ลูกชายกับภรรยาของฉันนะอะไรเงี้ยเพราะฉันก็รู้สึกจะอิ่มแล้วอะไรเงี้ย นั่นก็กินได้เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วแกก็บอกว่าแกสวนกิเลสอะค่ะคำว่าสวนกิเลสแกก็รู้สึกเรียนเรียนไทยแกก็สวนกิเลสว่าเออฉันจะไปโกรธแฟนฉันทำไมกับลูกชายฉันทำไมอะไรเงี้ย อะไรก็กินได้เหมือนกันอันนี้กิเลสของแกก็เลยตายค่ะก็เลยไม่โกรธแล้ว <laughs> แกก็บอกว่า เอ่อตอนนี้แกก็เริ่มลดละเอ่อกำลังลดพวกเนื้อสัตว์นะคะกินผักมากขึ้น คือวันนี้ก็ เอ่อตั้งศีลกินผักหนึ่งมื้อ เอาที่แกได้ค่ะเราก็ไม่บังคับแกแล้วก็จะถามเขาคุณได้ไหมถ้าคุณไม่ได้คุณก็ทานไปอะไรเงี้ย แกก็ทานผักหนึ่งมื้อแล้วมื้อต่อไปแกก็อาจจะทานเนื้อสัตว์น้อยลงเล็กน้อยอะไรเงี้ยแกจะไม่ทานเมื่อก่อนค่ะ แล้วแกก็ได้สุขภาพที่ดีแล้ว ความดันสูงแกก็เริ่มดีขึ้นนะคะแกก็ใช้ตามศาสตร์ของท่านอาจารย์ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
แนะแนะนำชื่อให้ด้วยนะคะแนะนำชื่อให้ด้วยค่ะ
อ๋อแกชื่อเยอเยอเกนเลาเวอร์
อายุ
Jürgen, einfach Jürgen.
อ่าเยอเกนเลาเวอร์อายุห้าสิบ ห้า นู่นฟุ้งสิบ
fünfundfünfzig.
แกยังไม่ได้เป็นเด็กวิชชารามนะคะแต่แกอยู่ในครอบครัวนี้แต่เพราะว่าแกบอกว่าแกยังไม่สมัครเพราะว่าแกบอกว่า เออแกยังลดเนื้อสัตว์ไม่ได้อะไรประมาณนี้แกกำลัง หัดที่จะลดละเลยประมาณนี้ค่ะ
ก็อนุโมทนาบุญนะคะนี่ขนาดยังไม่ได้คืออันนี้ขนาดยังไม่ได้สมัครนะคะก็ยังร่วมฝึกฝนนะคะก็พยายามลดที่จะรับประทานเนื้อสัตว์ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะที่มาส่งการบ้านแล้วก็โอ้โหแล้วรู้จักกิเลสอีกแล้วยังสวนหมัดกิเลสอีกก็ยินดีนะคะให้มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะเป็นการบ้านที่ดีนะคะอนุโมทนาบุญกับ คุณโยเก้นใช่ไหมคะสาธุค่ะ
แล้วแก ใช่ค่ะแกขอโชว์อีกอย่างหนึ่งค่ะแกหัดเขียนแปลจากมือถือเป็นทบทวนธรรม
นะครับ Doktor Tam in, in Deutsch.
อ๋อ โอ
เขียนน้อยอ้ยากอ่านทบทวนธรรมก็เลยแปลเป็นภาษาเยอรมันที่มือถือ
โอ้ โอ
พยายามมาก
้ ค่ะก็ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความพยายามมากเลยนะคะฝึกฝนนะคะอันนี้คือเตรียมตัวที่จะเป็นนักศึกษาวิชารามนะคะก็ต้อง อนุโมทนากับความภาคเพียรของคุณโยเกนจริงๆเลยนะคะโหภาคเพียรนะคะเอ่อแปลภาษาแปลทบทวนธรรมเป็นภาษาเยอรมันนะคะอนุโมทนาค่ะพี่น้องท่านใดจะมีอะไรเสริมเชิญเลยนะคะ
ค่ะก็ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวแพทย์วิถีธรรมนะคะ ขอชื่นชมและก็อนุโมทนาในความภาคเพียรนะคะ ยินดีค่ะ
ครับ
ค่ะยินดี ให้เข้ามาอยู่ในนี้นะคะอยู่มามาอยู่ในหมู่กลุ่มนะคะยินดีต้อนรับค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็จะรอการบ้านนะคะจะเป็น เอ่อ เอฟ ซี ติดตามรอการบ้านครั้งต่อไปนะคะสาธุค่ะ
แกขอกลับขออภัยค่ะแกขออ่านทบทวนธรรมด้วยค่ะเวลาที่แกมีเวลาแกก็จะอ่านทบทวนธรรมเป็นภาษาเยอรมันด้วย
ขอบคุณครับ
อ๋อ
ได้ไหม อ่า
อ่าอ่าเชิญเชิญค่ะเชิญค่ะเอ่อโรงเรียนของเราอินเตอร์มาก
ค่ะ
Transmitter mit Handy.
ขึ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
บททบทวนธรรมจะอ่านวันหลังใช่ไหมคะ
นะ
อ่านดูแก
ไม่ไม่เขาขออ่านเขาขออ่านค่ะเชิญให้อ่าน
อ่านวันนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเลย
แล้วรับรู้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาแว่นตาแป๊บนึงค่ะ
อ๋อจะอ่าน
Ja.
เห็นเราอ่านแกก็อยากอ่านมั่งเธอแปลช่วยแปล
In Bezug auf unser Missverst- auf unsere Missverständnisse miteinander, mit anderen. Daran müssen wir uns erinnern. Es ist ihr Karma, unser Karma kann gelöst werden, indem man Gutes tut. Es ist mir egal. Und eines Tages in der Zukunft, in diesem Leben oder im nächsten Leben oder in jedem anderen Leben, wird dieses Missverständnis verschwinden.
แกอ่านบทที่หนึ่งนะคะ
อืม
แกอ่านบทที่หนึ่งแกบอกว่าแกเข้าใจในสิ่งที่แปลออกมาค่ะ ก็เลยให้แกเอาลองอ่านดูเลยนะบทที่หนึ่งแกอ่านบทที่หนึ่งค่ะ
อืม
โอเค
อ๋อค่ะ ค่ะแกอ่านบทที่หนึ่งนะคะ
อ่า
การเข้าใจผิดของเราใช่ไหมคะแกเป็น
ใช่ค่ะ
บทนี้ใช่ไหมคะ การเข้าใจผิดเรากับผู้อื่น
ใช่
เราต้องระลึกว่ามันคือวิบากกรรมเขา วิบากเรา แก้ไขได้การทำดี ไม่มีถือสาไปเรื่อยๆ แล้ววันใดวันหนึ่งข้างหน้า ในชาตินี้หรือชาติหน้า หรือชาติอื่นๆสืบไป ความเข้าใจผิดนั้นก็จะหมดไปเอง ท่านเข้าใจความหมายของบททบทวนธรรมข้อที่หนึ่งหรือคะ
ค่ะแกแกบอกว่าแกเข้าใจค่ะแกก็ถามแกแล้วแกบอกว่าแกเข้าใจว่าเออเราเราเราเออคือคือเราคุยกันภาษาเยอรมันว่าคุณเข้าใจไหมมันก็แปลแปลออกมาก็โอเคอยู่นะคะอาจจะเพี้ยนบ้างเล็กน้อยหรืออะไรนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะตัวเองก็ไม่เก่งเพราะแปลทางมือถือ
โยเกะ
<laughs> ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ฉันเข้าใจนะว่าเอ่อการที่เวียจะเอ่อไปเอ่อเราไปเข้าใจผิดผู้อื่นเนี่ยคือเราต้องรู้ว่ามันเป็นวิบากกรรมของเราอ่ะเราก็ถามกันเป็นภาษาเยอรมันนะคุณเข้าใจยังไงสมมติว่าฉันไปฆ่าสัตว์เนี้ยมันก็จะเป็นวิบากของฉันมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับฉันคือมันเป็นของฉัน อะไรประมาณนี้ค่ะเอาเอาแกบอกเอาคร่าวๆแล้วก็ไอ้ไอ้วิบากกรรมที่ที่ฉันมีฉันจะต้องแก้ไขด้วยการทำดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ไม่โกรธในการที่ไม่ถือสาคนอื่นอะไรเงี้ย ไปเรื่อยๆแต่แกก็ก็ก็น่าจะเข้าใจในระดับหนึ่ง <laughs> ก็ก็ถามแกแบบเป็นภาษาบ้านๆคือมันเป็นภาษาที่เราคุยกันในครอบครัวค่ะเพราะว่าเอออย่างเงี้ยมันก็ก็ไม่แน่ใจว่ามันถูกต้องมากน้อยแค่ไหนแกก็ถามที่เราสามารถที่จะ ถามแกได้อะไรเงี้ยแกบอกว่าใช่ใช่แล้วก็มีอีกบทหนึ่งที่แกบอกว่านับหนึ่งที่เราอะไรเงี้ยแกก็จะเข้าใจใช่ฉันต้องเริ่มทำดีก่อน เอ่อ และฉันต้องพึ่งตัวเองก่อนถึงจะช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์ได้อะไรเงี้ย แกก็พูดถูก <laughs> คือตรงนี้ที่นับหนึ่งที่เราบทบทที่สามอ่ะก็เมื่อวานนี้ก็เขียนแล้วก็ให้แกอ่านเป็นภาษาเยอรมันแกจะเข้าใจอย่างนี้ค่ะก็คือถูกถูกต้องอยู่ค่ะ ก็แต่อาจจะไม่ไม่หมดทุกอย่างค่ะ ก็ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะตรงนี้ค่ะ กราบขอบพระคุณมากนะคะ
ครับ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ
เชิญ
ก็เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีพุทธเพื่อมวลมนุษยชาตินะคะ ตอนนี้แพทย์วิถีพุทธก็ได้ เป็นเพื่อมวลมนุษยชาติอย่างแท้จริงนะคะ จริงๆภาษาไม่ใช่อุปสรรคนะคะ สามารถที่จะสื่อสารออกมาเป็นสภาวะได้นะคะ คิดว่าท่านคงมีสภาวะกับภาษาซึ่ง จะต้องแปลอีกชั้นหนึ่งนะคะ ภาษาของพุทธะเนี่ยนะคะ อย่างนับหนึ่งที่เราอย่างเงี้ย ถ้าจะแปลตรงๆก็คือ นับหนึ่งใช่ไหมคะ แต่เนี่ยเนี่ยท่านท่านมีสภาวะที่จะแปลออกมาได้ว่าจะเริ่มทำความดีที่ตนเอง
ค่ะ
นี่ก็เป็นเป็นเรื่องของสภาวะนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งสามารถที่จะ
สื่อไปได้ร่วมกันทั่วโลกได้นะคะ เป็น เพื่อมวลมนุษยชาติจริงๆเลยค่ะ ค่ะ อนุโมทนากับคุณแม่น้องนัว คุณพ่อน้องนัว และก็น้องนัวนะคะ
สาธุค่ะขอบคุณมาก
ค่ะ
ครับ
ค่ะได้
ค่ะครอบครัว
ได้ค่ะ
ครอบครัวที่มาเรียนรู้จับกิเลสนะคะ แล้วก็ล้างกิเลสร่วมกันนะคะ ค่ะ พี่มงคลวัดเข้างานแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ เชิญค่ะ เชิญพี่เพชรไพพุทธค่ะ
ครับแล้วอาจารย์
ขออนุญาตเปิดกล้องก่อนนะคะเดี๋ยว
ค่ะ สาธุค่ะ
เจริญธรรมครับ